สวัสดีค่ะ ผู้ชมที่น่ารัก วันนี้แม่แอลพามา ดูใครเอ่ย นี่นะคะ อยู่ข้างหลังแม่แอลนี่ แด๊ดดี้ดดั๊กนะคะ มีคำถามถามมานะ มีคนถามถึงว่าแด๊ดดี้ดดั๊กนี่อายุกี่ปีแล้วนะคะ แม่แอลก็เลยมาทำคลิป ตอบคำถามเนาะ เดี๋ยวไปดูแด๊ดดี้ดดั๊กใกล้ๆดีกว่า แด๊ดดี้ดดั๊กนี่เป็นเป็ดที่อยู่รุ่นบุกเบิกนะคะ นะสำหรับใครที่ติดตามใหม่เนาะ สำหรับท่านที่ตามแม่แอล ตั้งแต่ปีแรกก็อาจจะทราบแล้วเนาะ ไม่เป็นไรเล่าใหม่ได้นะคะ แด๊ดดี้ดดั๊กนี่เป็นเป็ดที่เป็นเป็ดรุ่นบุกเบิกนะคะ รุ่นบุกเบิกเป็น ช่วงก่อนที่แม่แอลจะมาทำฟาร์มมาดูมาเลี้ยงเป็ดใช่ไหมแม่แอลก็ ให้พ่อไม่ใช่ให้พ่อหรอกพ่อเขาเลี้ยงมาก่อน เป็ดตัวนี้เป็นเป็ดที่พ่อเขาซื้อเข้า นะคะ พ่อเขามีเป็ดบาบารี่อยู่ รู้สึกว่าเขาจะได้มานะมีเพื่อนให้มานะ หรือว่าได้มาจากหมู่บ้านหนึ่ง จากญาตินี่แหละ แล้วเขาก็ซื้อตัวนี้มาเป็นพ่อพันธุ์นะคะซื้อเข้ามานะ จากวันนั้นถึงวันนี้นะคะ ช่วงแรกนี่แม่แอลยังไม่ได้มาอยู่นะทุกคนแม่แอลก็ อยู่ที่ต่างประเทศอยู่ใช่ไหมเราก็ตามสามีไปเนาะ ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะ ช่วงนั้นพ่อเขามาอยู่ที่นี่ เขามาอยู่ เฝ้าสวนให้นะคะเขาก็เอาเป็ดมาเลี้ยงด้วย นะ ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็7 ปีแล้วทุกคน อยู่กับพ่อ2 ปีเนาะ แล้วก็มาอยู่กับแม่เนี่ย แม่กลับมาอยู่นี่เข้าปีที่5แล้วนะคะ ก็อายุ7 ปีนะคะ7 ปีนี่ถ้าเทียบกับคนนี่เขาก็น่าจะ เข้าวัยกลางคนแล้วนะคะ เพราะเขา7 ปีแล้ว นี่นะคะก็อยู่กับเมียเขานะคะ7 ปีนี่ก็วัยกลางคนนะทุกคน ก็ยังสามารถที่ผสมพันธุ์ได้อยู่นะคะ ตัวเมียนี่ก็ยังไข่ได้อยู่นะเห็นไหมก้นกำลังหย่อนนะคะ หรือว่าไปแอบไข่แล้วไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะเอาให้ดูใกล้ๆนะซูมนะ ไปใกล้เขาเดี๋ยวเขาเดินหนีนะแม่ก็เลยซูมให้ดูนะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น ถ้าเป็นคนก็จะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ เป็นวัยกลางคน แต่นี่เป็นเป็ดเนาะ ก็7 ปีก็ถึงกลางทางแล้วนะ เหมือนแม่ได้เคยได้ยินว่าเขาอายุ ถ้า เป็ดส่วนมากอายุยืนอยู่ที่13 ปีนะ อันนี้ไม่รู้ว่าได้ยินมาจากใครนะ แต่ว่ามันแว่วๆมันอยู่ในหัวเนี่ย นะคะ ซึ่งก็มาครึ่งทางเขาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นอนลงแล้วนะ เขาก็เป็นเวลาพักผ่อนนะคะ ตอนนี้ ก็จะอยู่เลือกตามมุมค่ะ มุมที่เขาอยู่เนาะ อันนี้ก็โตแล้วก็จะปลีกวิเวกนิดนึง ก็จะไม่ไปรวมกลุ่มนะคะ ไม่ไปรวมกลุ่มกับเด็กๆรุ่นใหม่นะ ก็จะอยู่ตรงนี้ เนี่ย นี่นะคะ อยู่กับเมีย อ่ะ ให้ดูใกล้ๆ นี่กำลังนอนอยู่ เป็นเวลาพักของเขา กินเสร็จก็มาพัก นะคะ ก็ไม่มีสาวเยอะเหมือนเมื่อก่อนเนาะ ไม่ใช่ตอนวัยรุ่นเนาะ ตอนวัยรุ่นก็จะเป็นฮาเร็มก็ 4-5 ตัว บางทีก็เป็น10 ตัวนะ ตัวเมียก็จะเกาะกลุ่มกันอยู่นะ แต่ตอนนี้อายุเยอะแล้ว ก็มีตัวอีกตัวหนึ่งกกไข่นะ เมียเขาอีกตัวหนึ่งกำลังกกไข่อยู่ นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณที่ คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะ สอบถามก็ได้ทำคลิปให้ตอบคำถามเป็นคลิปก็แล้วกันนะคะ ทุกคนนะ ก็จะทยอยตอบคำถามเป็นคลิปให้ทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ Subscribe ให้แม่แอลด้วย เป็นกำลังใจเนาะ จะได้ทำคลิปต่อๆไปให้ได้ชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ